สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำค่ะ รถคันนี้นะคะเป็น Everest Wildtrak แบบ 4x4 ค่ะ ราคาจะจำหน่ายนะคะ อยู่ที่ 1,922,000 บาท คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ ซึ่งหายากมากนะคะ ลูกค้าต้องสั่งจองล่วงหน้านะคะ ถึงจะได้รถ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถดีๆ แบบขับ 4 นะคะ แบบ limited แบบคันนี้นะคะ สนใจติดต่อที่เบอร์ปินได้เลยค่ะ 086-335-0341 หรือว่า 081 นะคะ 796 4997 แต่วันนี้นะคะเรามีนะคะแบบฉบับย่อค่ะ เรามาดูนะคะการแปลงนะคะเพิ่มลำโพง B&O ค่ะ เรามาดูกันล่ะที่รถคันนี้เดี๋ยวพากันเข้ามาดูเลยนะคะ ว่ารถคันนี้นะคะ ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมแล้วก็แปลงในส่วนของใส่กล่องนะคะ CarPlay นะคะ คันนี้นะคะ ก็ เพิ่มนะคะเป็นกล่อง CarPlay แบบนี้นะคะ อันนี้ก็สามารถอัปเกรดได้นะคะตัวนี้เราทำมาอันนี้รุ่นในรุ่นของอัปเกรดที่สุดก็คือ 9,900 นะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามได้นะคะ แล้วก็ดัดแปลงนะคะ พวกสามารถให้ดู YouTube หรือว่าหนังได้ เราก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ โดยช่างมืออาชีพเลยทีเดียวทีมงานมืออาชีพนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่าอ่ะเดี๋ยวนี้เราเปิดค้างไว้อยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสียงนะคะ ที่เราแปลงมาประมาณไหนนะคะ อันนี้เราติดตั้งทั้งหมดนะคะ ประมาณนี้ อันนี้นะคะเราติดตั้งลำโพงทั้งหมดเพิ่มนะคะ เป็น 12 ตัวค่ะ sub bass ด้วย JBL นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงเบสนะคะ แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์เต็มรูปแบบในคลิปหน้านะคะวันนี้เราก็จะมาแบบ คร่าวๆนะ แบบ teaser กันก่อนว่าเราติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมแล้วรถเราเนี่ยดูหรูหราขึ้นมายังไงนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจก็สามารถสอบถามติดต่อกันได้ค่ะ สอบถามราคากันได้นะคะ ทีมงานมืออาชีพค่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆอุปกรณ์นะคะ แบบนี้เลย หน้าจออ่ะ เดี๋ยวเราให้ดูกันอีกนิดนึงนะคะ อ่ะ เราดู ฟังเสียง ที่เราจัดมาแล้ว แบบนี้ อ่ะ เพลงช้าๆกันนิดนึงนะ ดูฟังว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้ก็สามารถลดเสียงเพิ่มเสียงได้เลยนะคะ ตามที่เราชอบก็สามารถดูแอนิเมชันหรือว่าต่างๆนะคะ ให้ ผู้โดยสารนั่งดูได้เลยนะคะ สามารถ อ่ะเรามาดูกันคร่าวๆ เท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันแบบจัดเต็มนะคะว่ารถคันนี้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมบ้าง วันนี้ก็มากันแบบคร่าวๆก่อนแล้วกันนะคะ สวยงามแบบนี้นะคะ ลูกค้าสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ติดตามชมคลิปเต็มฉบับหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ